นี่มากันสองคนนะครับ ดูบรรยากาศ
อย่ามองล่างนะคะ มองข้างล่างแล้วจะหวาดเสียวนะคะ
นี่เราก็มาถึง นะครับบรรยากาศด้านบน นี่บรรยากาศนะครับ อากาศเต็มใจไม่ร้อนวันนี้ บรรยากาศกันนะครับ นี่
Ah non, mais je te jure, il faut que j'écrive dans
นะครับ นี่บรรยากาศข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำ นะครับ
ไปอย่างเขาเกิดจำนวนหรอก
นะครับ
แต่ว่ามันคิด แต่ว่ามันคิด
อันนี้นางแบบเรา อันนี้ก็เป็นมุม ครับ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ถูกแล้ว โอเค thank you มันทั่วไป
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับ จุดไฮไลท์ตรงนี้ นะครับ ห้ามยืนเกิน10 คน นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ
อ่ะก่อนที่จะเวียนหัวกันนี้
จ้ะ